ไม่ใช่หีแค่วันนั้นวันพ่อท่านชมรักพ่อมันไม่ใช่หีแค่วันนั้นวันเกิดเพื่อนไม่ไดนเลยนครับเราไม่ได้รักกันแค่วันสำคัญแต่เรารักกันทุกวันและเราจะรักกันตลอดชีวิตนะครับขอให้มีความสุขมากนะเกมมาเพียบเลยนั่งๆเถอวมีเพื่อนอยู่ได้อีกคนในกล่องเสียงอยู่นะครับอีกคนนกล่องที่ไปวันนี้ไม่ได้ขึ้นมาเวทีมาเพื่อนไม่ได้ขอบคุณน้องชายนะ น้องเอเจ้าของเวทีมามามาเในราคาช่วยช่วยจริงๆแต่เอ๋มาเชิญมาเชิญคนบวยแล้วก็ไม่ต้องเป็นขนาดนั้นขอบคุณขอบคุณน้องเอที่มาในราคาช่วยขอบคุณเจ้าของเวทีขอบคุณพอี่ชายน้องพี่นิดเอ๋ผมมาช่วยเหมือนกันมาช่วยระดับนะแล้วก็ขอบคุณวงดนตรีผิดภาคผู้ใจครับต่อให้ของคน พี่เอสพี่อพ่อตัวแม่ตัวทุกท่านกันเยตอนเจ็พ่อ้องิาให้ทุกท่านนะครับขอบคุณมากทุกท่านเพิ่ทิด้วยขอบคุณครับเพื่อให้ับ้ห่ที่รอพี่เดี๋ยวเขา้้องพี่ยังไม่ร้องยังอยู่นะครับนะแล้วพนักงานจากชิี้ที่เขาไม่ใช่อันนี้บ้านบ้านของคุณหนูน้าแท้ครับผมอันนี้ก็บ้านบ้านบ้านของเอฟดีเขาสิบ้านเอฟีเอยช่วยนะช่วยเอีมีแค่นี้เหรอ

ขอบคุณขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณพ่อแม่ครับขอบคุณครับขอบคุณสภครามขอบคุณที่น้องทุกคนครับเพื่อนเพื่อนที่จำที่ไว้เดี๋ยวร้องต่อกันเลย